แล้วก็พูดถึงสสก้าวไกลเนี่ยนะ ในเพจโหดจังจังหวัดภูเก็ต นะหลายวันก่อนเนี่ยเขานำเสนอคลิปคลิปนี้แล้วก็เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์นะ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากนำเสนอคลิปคลิปนี้แล้วเนี่ยก็มีสสก้าวไกลในภูเก็ตนะก็ไปแสดงความเห็น บอกว่าเขาไม่ได้หมายถึงผมนะไม่ใช่ผมผมไม่เกี่ยว
ค่ะ
ก็เลยทำให้เอ๊ะแล้วที่ชาวบ้านเขามาร้องในคลิปนี้
อืม
ประเด็นคือ ชาวบ้านที่เขาบอกว่ามีสสที่ภูเก็ต
ค่ะ
นะไปร้องกรรมาธิการกล่าวหาว่า มีการเก็บเงินเก็บทอง ไปให้กอรมน
ที่
หน่วยงานความมั่นคง
กล่าวอ้าง
อืม
ชาวบ้านเขาเลยไปยืนยันว่าไม่จริง
อืม เออ ไม่มีการเก็บเงิน
ไม่มีการไปเก็บเงินเก็บทองให้กอรมน
ชาวบ้าน
ค่ะ
ในพื้น
แล้วเงินทองที่เก็บเนี่ยทำอย่างถูกต้องแล้วฉันเนี่ยเป็นคนดำเนินการเอง
ตัวแทนชาวบ้าน
เขาเลยไปแจ้งความว่า
ทีมทนายความชาวบ้าน
มีการร้องเท็จ
เดี๋ยวเราลองติดตามใน
กับ กรรมาธิการ
จังหวัดภูเก็ตครับ
เพื่อให้ร้ายกับกอรมนหรือไม่
อืม
แล้วข่าวโหดจังจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาไปนำเสนอเรื่องนี้
ค่ะ
นี่คลิปนี้นะต้นเรื่องเดี๋ยวย้อนไปดูสั้นๆก่อนนะ
ด้วยกันเป็นเพจโหดจังจังหวัดภูเก็ตทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการโหดจังจังหวัดภูเก็ตนะครับผมครับด้านหลังผมนะครับเป็นชาวบ้านชุมชนเกาะแก้วนะครับที่ดีนะครับท่านสสท่านหนึ่งนะครับในจังหวัดภูเก็ตนะครับที่ ไปกล่าวหานะครับว่าชาวบ้านนะครับเก็บเงินให้กับชุดกรมนนะครับผมครับนี่ครับวันนี้นะครับชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่ได้เก็บนะครับแล้วก็ไม่รู้เข้าใจหรือว่าสื่อสารอะไรผิดกันหรือเปล่านะครับวันนี้มาที่สภ.เมืองนะครับผมครับนี่ครับมาที่สภ.เมืองเพื่อที่จะมาแจ้งดำเนินคดีกับท่านสสที่ไปกล่าวอ้างนะครับกับชุดกรรมาธิการนะครับว่าทางกรมนนะครับผมครับมาเก็บเงินเรียกผลประโยชน์กับชาวบ้านในพื้นที่เกาะแก้วจังหวัดภูเก็ตนะครับเดี๋ยวครับรายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างไปสัมภาษณ์ชาวบ้านและก็ตัวแทนชาวบ้านนะครับแล้วก็วันนี้มีทีมทนายความของชาวบ้านมานะครับเดี๋ยวเรารอติดตามในเพจข่าวโหดจังจังหวัดภูเก็ตครับ
ตัวซอกคนนึงนะไปบอกว่าแม่ทับกรมนเรียกับเงิน ซึ่งแม่ทับเขาไม่ได้ถือชาวบ้านเพราะว่ากรมนทำงานด้วยเงินด้วยอย่างนี้ น่ากลัวไม่ใช่มีค่าเราก็โรงเรียนเลย
ไม่เคยเรียกอะไร
เข้ามาช่วยด้วยความเต็มใจ เราก็มีน้ำใจ
รองบอกว่าให้เขียนถือนะครับคนที่มาวันนี้เขียนถือให้ลงไปนี้ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเป็นผู้ที่ว่ามีสิทธิ์ที่ว่าแจ้งความไปด้วยนะครับเดี๋ยวทางกรมนเขาก็ไม่นิ่งได้หรอกเขาก็มาอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เรื่องมันด่วนนะครับ ก็พอมี พอมีเหตุการณ์นี้
อันนี้เรียบร้อยยังฮะเห็นกำลังลงประจำวันเดี๋ยวลงบันทึกนะครับ ก็ผมได้รับรายงานจากท่านรองผู้กำกับแล้วนะฮะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับเรื่องที่จะมาขอความช่วยเหลือว่า ถูกกล่าวหา
กับชุมชนประชาสามัคคีเราอยู่ในระหว่างพิพาทกับเอกชน ซึ่งฟ้องขับไล่ชาวบ้านประมาณห้าร้อยครัวเรือน แล้วเราสู้กันมาหกปีแล้ว ซึ่งในชั้นศาลเราสู้กันตามกฎหมาย แต่ชาวบ้านกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงไปร้องเรียนกอรมนภาคสี่ให้มาช่วยเหลือชาวบ้านชาวบ้านในเรื่อง เอกหลักฐานต่างๆ ซึ่งชาวบ้านไม่สามารถพิสูจน์เองได้ ดังนั้นเมื่อหน่วยงานกอรมนภาคสี่ ท่านรองแม่ทัพได้ให้หัวหน้าชุดกรมนลงพื้นที่เพื่อมาสำรวจพื้นที่และดูว่าชาวบ้านเดือดร้อนจริงไหม
ครับ
ชาวบ้านโดนรังแกหรือว่าชาวบ้านต่อสู้แล้วได้รับความเป็นธรรมหรือไม่ ซึ่งทางกรมนเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งเมื่อวันที่เจ็ด ที่ผ่านมาท่านรองแม่ทัพภาคที่สี่ได้เข้าสำรวจพื้นที่จริงและสำรวจพื้นที่ของชุมชน แต่ทีนี้ทางสสของจังหวัดภูเก็ตซึ่งได้ไปร้องเรียนทาง
สสเขต
การมาธิการ ยังยังไม่รู้เขตเขาร้องเรียนไปว่าทางกรมน มาให้ชาวบ้านเรียกรายเงินแล้วเรียกเก็บเงินจาก
สสชื่ออะไรครับ
ยังไม่รู้ตรงนี้เนี่ยตอนนี้ต้องต้องให้ท่านเรียกมาเพื่อสอบสวน เนื่องจากทางกรมนแจ้งมาว่าทางเขาโดนการมาธิการแจ้งไปยังแม่ทัพว่าทางกรมนชุดนี้มาเรียกเก็บเงินจากชาวบ้าน ซึ่งในส่วนของการเก็บเงินตรงนี้พี่เป็นคนเก็บแต่ไม่ได้เก็บให้กอรมนซึ่งกรมนไม่ได้เกี่ยวกับเงินส่วนนี้ เราเก็บเงินตรงนี้เพื่อเป็นกองทุนกลางของหมู่บ้านสำหรับในการที่ว่ารวมตัวกันเพื่อต่อสู้ทางคดีซึ่งชุมชนเราใหญ่มีประมาณห้าร้อยสิบสี่ครัวเรือน
เนี่ยฮะอันนี้คือบางส่วนจากคลิปของโหดจังจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
นะ
ในการต่อสู้ตรงนี้
โหดจังจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาก็ไปนำเสนอข่าวชาวบ้านปกติ
มีราย ว่าในการประชุม
อืม
แล้วเขาก็โพสต์คลิปนี้
ตรงนี้
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เล่าว่า
ส่วนนี้ไม่ได้
เขาเก็บเงินไม่ได้เอาไปให้กรมน
นั่นหมายถึงว่า
อืม
กรมนเนี่ยมาช่วยเขา
อาจจะได้รับ
ค่ะ
แต่เขาเก็บเงินนี่คือเป็นกองทุนการต่อสู้ของเขาเองแล้วเขายืนยันว่าเนี่ย
ทางกัน
อืม
ดำเนินการกันเอง
แล้วทางกรม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอกรมนมาช่วยเขา
แจ้งมายัง
แล้วกรมนกลับถูกสสภูเก็ต
ค่ะ
ไปร้องกรรมาธิการ
โดยสส
นะไปร้องแล้วก็ถูกตรวจสอบถูกเล่นงาน
อืม
จากชาวบ้าน
ทั้งๆที่กรมนเนี่ยมาช่วยชาวบ้านแล้วไม่ได้มีส่วนกับตังอะไรเลยเขาก็เลยมาร้อง
มาที่มา แจ้งความ
อ
นะ
ที่จะให้
า
แล้วก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่อส
กร
ค่ะ
สนะปรากฏว่าพอโหดจังจังหวัดภูเก็ตโพสต์คลิปนี้นะ
มนไม่มีส่วนรู้
อืม
ก็มีสสภูเก็ตท่านหนึ่ง
อะไรสสคน
ค่ะ
สสสมชาติ
ภูเก็ตมีสสสามคน
นะเขตหนึ่งพรรคก้าวไกล
ค่ะ
ก็มาแสดงความเห็นนะใต้คลิปนี้
ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ใช่ตนเอง
อืม
นะ ไม่เคยร้องเรียนกอรมนกับหน่วยงานใดทั้งสิ้น ไม่มีข้อมูลเรื่องกอรมนเรียกรับเงินชาวบ้าน นะเขาก็เลยขอให้เพจโหดจังเนี่ยลงคำชี้แจงเข้าในข่าวด้วย
อืม
นะซึ่งสสสมชาติเนี่ยยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยว
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นคือมันมีอยู่จริงหรือเปล่า เออมันมีอยู่จริงหรือเปล่าสสที่ไปร้องอ่ะ
อืม
นะเท่าที่ผมตรวจสอบเพิ่มเติมมาทีนี้ฮะ ตามคลิปที่มีการรายงานเมื่อสักครู่เนี่ย นะโหดจังจังหวัดภูเก็ตเนี่ยทำถูกแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าเคสเนี้ยเท่าที่ไปเช็คมา มีการร้อง ให้เล่นงานกอรมนจริง
อืม
มีการไปร้องจริงโดยสสคนหนึ่งนี่ดีกว่า
ค่ะ
นะสสในพื้นที่นั่นแหละแต่ไม่ใช่ท่านที่ชี้แจงนี่นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ท่านสสสมชาตินี่
อืม
นะ คนอื่น เท่าที่ผมเช็คมาแล้วมีการร้องไปจริง
ค่ะ
นะ แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เอาเงินไปให้กอรมน นะอ้าวทีนี้การไปร้องอย่างนั้นเนี่ย มันเข้าข่ายไปกลั่นแกล้งกอรมนเขาหรือเปล่าทีนี้
อืม
นะอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะ ก็มีพฤติกรรมแบบนี้ ภูเก็ตสสก็ก้าวไกล
ค่ะ
นะ ที่ชนะเลือกตั้งโดยที่อันดับสองอันดับสามอันดับสี่นี่มาติดติดกันนะแต่ว่าเสียงมันแตกไง
เขาแชร์คะแนนกันค่ะ
นะก็เลยชนะ นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำหรับสสก้าวไกลนะ
เรามาดูที่สีสันของการ์ตูนกันก่อน
ครับ
ยุคแสนสำราญค่ะ โดยบัญชาคามิน ว่าด้วยเรื่องของเวทีมวยค่ะ นี่กระโดดดึงดึงมานะคะกระโดดไกลเลยนะ
ฮะ
<laughs> ไกลจากอะไร เพราะว่าจริงๆควรหยุดบนเวทีนะ เพราะว่าคู่ต่อสู้นี่รออยู่ค่ะ สวมกางเกงสีส้ม ยืนรออยู่บนเวที แต่ว่าฝั่งเนี่ยที่กระโดดข้ามจากเวทีแล้วลงมาข้างล่างเนี่ยนะคะ กางเกงเขามีสัญลักษณ์คำว่าพอทออยู่ แต่ว่าเป็นพื้นสีน้ำเงินนะมาสู้กับอะไรนะคะ มาสู้กับระบบยุติธรรมค่ะ ที่นั่งอยู่ด้านล่าง
เออ
อย่าว่าสู้เลย เพราะว่าระบบยุติธรรมเนี่ยไม่ได้ตั้งท่าจะสู้อยู่แล้ว
เอาตีนเหยียบหน้า
เออโห
ตีนเหยียบหน้าระบบยุติธรรม
มาอย่างแรงค่ะ
เออ
นี่ก็เลยมีเสียงมาบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยกูส่งขึ้นไป ชกกับมันนะ นี่ ด้านล่างบอกว่าดูท่าโปรโมเตอร์เสียค่ะ
อืม
เสียเลย
อันนี้บัญชาคามินนะฮะคือเสียงที่ตะโกนมาเนี่ยคงเป็นเสียงโปรโมเตอร์
ค่ะ อืม
เฮ้ยกูส่งให้มึงอ่ะขึ้นไปสู้กับมันไปชกกับมันมันในที่นี้ก็คือนักมวยคู่ต่อสู้บนเวทีคือกางเกงส้ม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม แต่พอทอเนี่ยชายหน้าเหลี่ยม ซึ่งปกติจะใส่กางเกงแดงนะ
ใช่
สังเกตนะแต่คราวนี้ใส่กางเกงน้ำเงิน
ค่ะ อืม
กระโดดลงจากเวทีไปเหยียบหน้าระบอบยุติธรรมฮะ
ค่ะ
ระบอบยุติธรรมเนี่ยค้อนหลุดจากมือเลยอะเนี่ย
กระเด็นเลย
โดนเหยียบหน้าแล้วค้อนหลุดจากมืออย่างนี้เลยหงายเลยอะ
ไม่ทัน ไม่ได้ตั้งหลัก
นะดูท่าโปรโมเตอร์เสีย
ค่ะ
ยุคแสนสำราญบัญชาคามิน เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์
ค่ะ ต่อที่แนวหน้าการ์ตูนโดยคุณพจน์ค่ะ สองช่องนะคะ ช่องด้านซ้ายค่ะ ว่าด้วยเรื่องของที่เป็นประเด็นข่าวกันอยู่ที่มีการนำสิงโตเนี่ยมาโชว์ทั่วเมืองเลยนะ โอ้ ลูกสิงโตนั่งรถหรูชมเมืองพัทยา สิวๆ นี่ รถด้านข้างที่มาจอดนี่ทักแบบนี้นะคะ นี่เลย นี่เลย สู้โคตรโกงตัวพ่อที่กรุงเทพไม่ได้ แตกตื่นกันทั้งเมือง เพราะอะไร มีลูกสาวค่ะ ขับรถแล้วมีพ่อหน้าเหลี่ยมอยู่เนี่ยนะ นั่งโดยสารมาด้วยค่ะ โชว์ทั่วเมืองเลยนะคะ บอกว่าจะพ้นโทษแล้วนะครับ พี่น้อง นี่คือชายหน้าเหลี่ยมพูดนะ พร้อมโชว์ตัวแล้วค่ะ
เออ
รอพ้นโทษก่อน
ลูกสิงโต หรือจะสู้ ลูกทักษิณ
<laughs>
อันนี้แนวหน้าการ์ตูนพจน์
เออค่ะ
เออ
อ่ะมีอีกการ์ตูนของพี่เต้นะคะ
ครับ
ของแท้ต้องมีแมววิเชียรมาศค่ะด้านล่างเห็นไหมเออว่าด้วยเรื่องของศาลค่ะเป็นศาลพระภูมินะแต่ว่าทำไมดูนี่อยู่ดีๆเหล่าชาวด้อมทั้งหลายก็เกิดรักและเคารพศรัทธาอย่างสุดซึ้ง ก็เป็นภาพค่ะใส่เสื้อสีส้มนะคะมาชื่นชมศาลมายิ้มให้
อ๋อ ฮะ เออศาลยุติธรรมแล้ว
เออ
ไม่มีนิติสงครามแล้ว <laughs> เอออยู่ดีๆเหล่าชาวด้อมทั้งหลายเกิดรักและเคารพศรัทธาอย่างสุดซึ้งโอ้โหนี่
ค่ะ
นะ ส่วนการ์ตูนออนไลน์อีกอันหนึ่ง
มี เผาหัวค่ะเผาหัวช่องด้านบนนะคะจากการโพสต์ของล่าสุดคุณเจี๊ยบละค่ะบอกว่าเวลาเป็นของมีค่าจะชดเชยอะไรให้พิธากับครึ่งปีที่สูญเสียสถานภาพสสไปพร้อมกับ เอส ยู เอส โอ้กลุ่มสีส้มเนี่ยนะเสื้อส้มเนี่ย
ซัดอย่างนี้นะ เอส ยู เอส นะซัด
เสื้อส้มนี่โกรธแทนเลยนะใช่ใช่จะเอาอะไรมาชดเชยแต่ด้านล่างค่ะมีทวิตหนึ่งเนี่ยเขาก็มา เอ่อเปิดเผยอีกด้านหนึ่งว่าเอ๊ะเวลาที่เสียไปนี่ไม่ใช่เพราะศาลนะศาลรัฐธรรมนูญชี้แจงก่อนอ่านคำวินิจฉัยเรื่องนี้จะจบภายในหกสิบวันแต่ที่ล่าช้าเพราะผู้ถูกร้องวงเล็บพิธาขอเลื่อนชี้แจงสองครั้งครั้งละสามสิบวันจึงส่งผลให้การวินิจฉัยล่าช้าไปหลายเดือน
เออ แล้วก็ถามกลับว่าซัส
มันช้าเพราะใครนะค่ะ
<laughs> ก็ถามคุณอมรัตน์ดูว่ารู้ยังว่าช้าเพราะอะไร
เออ
ศาลท่านเนี่ย พูด กลางที่ประชุมเลยนะเรื่องนี้
ค่ะ
คือหนึ่งเตือน ว่าอย่าไปให้สัมภาษณ์อะไรที่มันพาดพิงด้วย
ค่ะ
สอง ท่านชี้แจงว่าเรื่องนี้ที่มันล่าช้าเพราะอะไรด้วย
อืม
ท่านอุตส่าห์ชี้แจงแล้วนะไม่ได้ดูเหรอ แล้วกลับมาโวยวายว่าเสียเวลาไปศูนย์อิสรภาพ
เออ
ศูนย์สถานภาพสสไปซัสนะซัส